หมดปี 2022 กันแล้ว วันนี้ผมขอมาสรุป 5 เกมที่ผมแบบรู้สึก test กับคอมพิวเตอร์แล้วกินสเปคมากๆนะครับ โดยความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็เป็นเกมที่รู้สึกว่ามันเป็นเกมดังที่หลายคนเล่นกันนะครับสำหรับเกมแรกเนี่ยเกมที่ 1 ที่ผมยกให้เป็นเกมกินสเปคสุดโหดเลยครับ ก็คือเกม Cyberpunk เกมนี้จริงๆอ่ะหลายๆคนน่าจะเห็นข่าวกันไปแล้วว่ามันมีการเลื่อนเปิดตัวอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายมีการพัฒนาเกมอะไรต่างๆ จนเปิดตัวมาโอ้โห วันแรกคนลองเล่นเรียบร้อย คนเจอบั๊กกันตึมกลายเป็นแบบ cyber bug กันไปเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามันเป็นเกมที่กลับมาฮิตในช่วงครึ่งปีหลังของ 2022 เกมนี้เนี่ยกินสเปคมากโดยเฉพาะถ้าสมมติใครต้องการเปิด Ray Tracing ต้องใช้คอมพิวเตอร์ระดับสูงมากๆนะครับเกมต่อไปเกมที่ 2 นะครับเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานครับกับ Need for Speed Unbound นะครับผมเกมนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้ลองดูนะครับเป็นเกมที่กินสเปคในส่วนของตัวการ์ดจอมาก แล้วก็เป็นเกมภาคใหม่ล่าสุดของทาง Need for Speed ด้วย ซึ่งทำภาคต่อของภาค Heat ออกมา เป็นเกมที่เน้นสำหรับการแข่งรถขับรถแข่งใครที่แบบอยากจะเล่นเกมนี้จริงๆนะครับอาจจะต้องหา CPU แรงๆ ระดับประมาณ i5 หรือการ์ดจอเนี่ยระดับประมาณ 3060 ถึงจะเล่นเกมนี้ได้แบบฟินๆ ต่อไปเกมที่ 3 ครับกับเกม Red Dead เกมนี้อาจจะยังไม่ใช่เกมใหม่ล่าสุด แต่มันยังคงเป็นเกมที่กินสเปคเยอะมากๆ เพราะเกมตัวนี้เนี่ยมันมี object เยอะมากและเป็นเกมแนว Open World ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว CPU เอง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการ์ดจอเองเกมนี้เนี่ยถือว่ากินโหดมากๆ ใครที่แบบว่าอยากจะชอบเล่นเกมภาพสวยๆ และอยากจะได้เล่นเกมแบบเสพเนื้อเรื่อง เกมนี้น่าจะถูกใจอย่างแน่นอน ต่อมาเกมที่ 4 ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ มันคือ Crash of Duty Bug Zone เอ้ย มันคือ Call of Duty Warzone หรือว่าตัว Call of Duty Modern Warfare นะครับ ตอนนี้ก็ออกภาคใหม่ล่าสุดมาเป็นตัวภาค 2.0 เกมนี้เนี่ยก็เรียกว่าหลายๆคนตั้งให้ความหวังกันเยอะมาก แล้วก็ตัวเกมมีบั๊กเยอะโคตร จนทุกวันนี้ยังแก้กันไม่หมดจนออกมาภาค 2 เกมก็ยัง crash กันอยู่ แต่ถ้าสมมติใครเข้าไปเล่นได้เนี่ยก็ต้องบอกกันตามตรงเนาะ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกมากสำหรับใครที่เป็นสายแนว FPS อยากจะยิง อยากจะไปบู๊เล่นกับเพื่อนเป็นเกมแบบแนวคล้ายๆ PUBG อะไรประมาณนี้ก็เล่นได้ หรือว่าจะเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องเนี้ยก็สามารถเล่นได้ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันสามารถเล่นได้ตั้งแต่คอมสเปคไม่สูงมาก เพราะว่าถ้าสมมุติคุณปรับกราฟิก low เนี่ยก็เล่นได้สบาย แต่ถ้าคุณปรับกราฟิก high เนี่ยคอมคุณต้องแรงระดับหนึ่งเลยทีเดียว เนื่องจากว่าถ้าคุณปรับสุดนะ engine ของภาพเนี่ยสวยจริงๆครับ ส่วนเกมต่อมาเกมที่ 5 ครับ กับเกม Forza Horizon 5 เกมนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีโดยเฉพาะสายซิ่งเป็นเกมแต่งรถที่เรียกว่าเหมือนสมจริงมากๆ ซึ่งเกมนี้มันสามารถแต่งได้จะทุกอย่างเลยก็ว่าได้ เปลี่ยนสีแต่งเครื่องแต่งรถเปลี่ยนล้ออะไรต่างๆ แต่ว่าเกมนี้จริงๆมันเป็นเกมถ่ายรูป มันไม่ใช่เกมขับรถนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยแบบมีรถในฝันกันใช่ไหมก็จะเข้าเกมนี้ไปปรับไปแต่งไปทำอะไรต่างๆ แล้วก็ถ่ายรูปออกมาพับไปโพสต์อวดบนโลกโซเชียลกันใน Facebook นะครับ ก็เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่กินการ์ดจอ มากๆอีกหนึ่งเกม แล้วก็ใช้ตัว CPU ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าทาง Microsoft เนี่ยเป็นคนทำเกมนี้ออกมา แต่เขามีการ Optimize ออกมาได้ดีทำให้เครื่องที่ไม่ได้แรงมากเนี่ยก็ยังเล่นได้ แต่ถ้าสมมุติคุณจะปรับกราฟิกให้สุดเนี่ยก็ต้องมีความแรงระดับหนึ่ง ซึ่งวันนี้ครับ 5 เกมที่พูดไปนะครับกับ 5 เกมดังเนี่ยผมจะมาลองกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ดูว่ามันยังสามารถเล่นได้อยู่ไหม เพราะว่าเครื่องนี้ผมรีวิวไปช่วงปลายปีที่แล้วหรือว่าช่วงต้นปีนี่แหละนะครับกับตัว asus tuf gaming f15 ตัวนี้ก็จะเป็นตัว i9 Gen 11 นะครับถามว่ามันจะมีความแรงอยู่ไหม มันจะยังสามารถเล่นเกมใหม่ๆได้หรือเปล่า และในส่วนการ์ดจอตัวนี้ก็จะเป็นตัว 3060 เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับกับ 5 เกมดังส่งท้ายปี ลองกับโน้ตบุ๊กตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ และที่สำคัญเลยผมบอกก่อนเลยนะครับ ใครที่แบบว่าช่วงนี้กำลังอยากจะซื้อโน้ตบุ๊กส่งท้ายปีนะครับ ผมมีโค้ดส่วนลดมาแจกจากทาง BaNANA นะครับ โค้ด EX140 นะครับ ลดไปเลย 4,000 บาท ถ้าคุณซื้อโน้ตบุ๊กเกิน 40,000 ด้วยกันที่เป็น CPU ตัว Intel แล้วก็ถ้าใครจะซื้อโน้ตบุ๊กมูลค่า 20,000 บาทขึ้นไปให้ใช้โค้ด EX120 นะครับ โค้ดนี้จะลดไป 2,000 บาทกับโน้ตบุ๊กที่มูลค่าเกิน 2,000 บาทด้วยกันนะครับ ก็สามารถซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นอะไรก็ได้ที่ใช้ CPU Intel ใน BaNANA นะครับ ก็เริ่มโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาจนถึงวันที่ 31 มกราคมปี 2566 ในเว็บไซต์ bnn.in.th เท่านั้นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองดูเกมที่ 1 กันครับว่าเป็นอย่างไร ก็เกม Cyberpunk นะครับ ผมจะปรับเป็น Ray Tracing Ultra นะครับ แล้วก็ DLSS ตัวนี้เนี่ยเราจะปรับให้เป็นแบบ Ultra Performance นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะเล่นเกมไหวหรือเปล่า 3060 ตัวนี้เป็นแบบ Max-Q ที่มันเป็นแบบ 95 วัตต์ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ CPU เนี่ย i9 Gen 11 ลองดูกันนะครับ แล้วก็ผมบอกนิดนึงสำหรับโค้ดเมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนี่ย ถ้าใครแบบว่ามาจากเพจผมนะครับ ให้แจ้งไปเลยนะครับว่ามาจากเพจผมแล้วก็คุณจะได้รับตัวนี้ครับ มันจะเป็นตัว Blue Block นะครับ USB Type C Hub นะครับ เป็นแบบ 7 in 1 Multiport ตัวนี้มูลค่า 1,490 บาท คุณจะได้ฟรี ๆ ไปเลยนะครับ นี่ Cyberpunk เล่นได้เพราะอานิสงส์ของ DLSS ล้วน ๆ เลยนะครับ อันนี้คือปรับเป็น Full HD แล้วก็ปรับในส่วนของ DLSS เป็นแบบ Ultra Performance ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ 42-43 เฟรม นี่ขนาดแบบ i9 กับ 3060 นะ เล่นได้ประมาณนี้ ยังถือว่าเล่นได้อยู่ แต่ถ้าสมมติคุณไม่ได้เปิดในส่วนของตัว DLSS ผมบอกก่อนเลยว่าเกมเนี้ยเล่นไม่ไหวแน่นอน ถ้าคุณอยากจะเล่น Ray แบบปรับ Ultra คุณก็อาจจะต้องปรับเป็นระดับ Medium หรือต่ำกว่า แต่ไหนๆเขามีเทคโนโลยีแล้วก็ใช้ซะให้คุ้มค่าครับ เนี่ยเลยครับ frame rate เฉลี่ยออกมาอยู่ที่ 44 เฟรมนะครับ คะแนนเฟรม total เนี่ยอยู่ที่ 2,840 เฟรม ถามว่าเล่นได้ไหมสำหรับเกม Cyberpunk กับเครื่องตัวนี้ยังชิลอยู่นะ ยังถือว่าได้อยู่ ถือว่าเป็นเกมที่กินสเปคสุดโหด เดี๋ยวไปลองเกมต่อไปกัน เกมที่ 4 กับ Call of Duty Modern Warfare นะครับ เกมนี้ก็ผมจะปรับเป็นแบบกราฟิกสุดทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Full HD 240 Hz นะครับ แล้วก็ Quality เนี่ยปรับเป็นแบบ Ultra แต่ตัวนี้ผมก็จะใช้ตัว DLSS ในการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างไป benchmark ครับ นี่ครับมาถึง 80 กว่า frame rate นะครับผม CPU นี่ run อยู่ประมาณ 48%คือหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะมีความกังวลว่า เฮ้ย ผมไปเจอโน้ตบุ๊กมัน clearance มีโน้ตบุ๊กลดราคาเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องซื้อรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างเดียวเลยหรือเปล่า เราต้องซื้อ Gen 12 ล่าสุดหรือเปล่านะครับ จริง ๆ โน้ตบุ๊ก Gen 11 เนี่ยมันก็ยังแรงอยู่นะ หรือว่าโน้ตบุ๊กที่แบบตกรุ่นไปแล้วอ่ะมันยังใช้งานได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมด้วยว่าพอยิ่งมันตกรุ่นปุ๊บราคามันร่วงมาเยอะมาก แถมวันนี้ผมก็มีโค้ดส่วนลดแจกใช่ไหม EX 140เนี่ยลด 4,000 หรือว่า EX 120 ลด 2,000 ถ้าโน้ตบุ๊ก 20,000 กว่าบาทก็ได้ลดลงมาอีก 2,000 มันคุ้มมากนะครับเนี่ยเครื่องนี้ผมก็ใช้มาปีกว่าแล้ว ดูดิ อุณหภูมิ 84-85 องศา ไม่มีปัญหานะครับ เครื่องนี้ไม่เคยเคลมด้วยแล้วก็ 47-50 กว่าเปอร์เซ็นต์ frame rate อยู่ที่ 86 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Modern Warfare frame rate เฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่กันครับ นี่ 86 เฟรมปรับสุด เฮ้ย มันเล่นได้นะเว้ย มันยังเล่นได้ลื่นๆ สบายๆ เลย นี่คือเป็นเกมที่กินสเปคอีกหนึ่งเกมที่ผมได้ test มานะครับ เดี๋ยวเราไปลองเกมสุดท้าย Forza Horizon 5 ป่ะ ก็ปรับกันที่แบบ Full HD เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ NVIDIA DLSS เนี่ย ปรับเป็น Ultra Performance เนาะในส่วนของตัวนี้ Preset ปรับเป็น Extreme ลองดูกันกับเกมดังที่เขาบอกว่า โอ้ยภาพสวยมากนี่มันคือเกมถ่ายรูป ไหวไหมกับคอมเครื่องนี้ปะ นี่มาแล้วนะครับ 30 กว่าเฟรม เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ภาพโคตรสวย กินสเปคนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยเอาตรงๆเลยนะ ถ้าผมลอง test ดูเนี่ยการ์ดจออาจจะยังไม่สู้สักเท่าไหร่ ถ้าสมมติคุณอยากจะปรับสุดถึงแม้ว่าจะใช้ตัว DLSS ช่วย อาจจะต้องปรับลดกราฟิกลงมาให้เหลือสักประมาณ medium หรือ High นะครับ เพราะว่าเกม Forza เป็นเกมที่ภาพรถสมจริงมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแสงสีเงานะครับ แต่ถามว่ามันสามารถเล่นไหวได้ไหมสำหรับ Ultra ก็เล่นได้อยู่นะครับ อยู่ประมาณ 30 เฟรม แต่ภาพอาจจะไม่ได้ลื่นสักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวรอดูสรุป frame rate กันว่า average frame เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่กันครับ ก็ frame rate เฉลี่ยออกมานะครับ อยู่ที่ 30 frame rate เรียกได้ว่าเกม Forza Horizon 5 ก็ถือว่ายังเป็นเกมที่กินสเปคอยู่นะครับ โอ้โห เกมนี้นี่สุดจริง ๆ ถ้าใครอยากเล่นอาจจะต้องปรับ preset ระดับ High เพราะว่านี่ตัวเกมแนะนำว่าเน้น High ไว้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 เกมดังในปี 2022 ที่ผมคัดมาบอกได้เลยว่าแต่ละเกมเนี่ยภาพสวยกินสเปค เนื้อเรื่องเนี่ยสุดสนุกอย่างแน่นอนก็ไปลองหาเล่นกันได้นะครับ แต่ถ้าสมมติใครยังไม่ได้มีโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ๆ เอาไว้เล่นเกมพวกนี้ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ BaNANA นะครับ bnn.in.th แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดนะครับ EX140 ลด 4,000 บาทสำหรับโน้ตบุ๊กเกิน 40,000 ขึ้นไป แล้วก็ EX120 นะครับลดไปเลย 2,000 บาทสำหรับโน้ตบุ๊กเกิน 20,000 บาทขึ้นไป รุ่นใดก็ได้ที่ใช้ CPU Intel สามารถใช้โค้ดเพื่อรับส่วนลดได้และที่สำคัญแค่บอกว่ามาจาก Extreme IT นะครับ คุณจะได้รับตัวพอร์ต USB Type C Hub 7 in 1 ตัวนี้ไปเลยฟรีๆ มูลค่า 1,490 บาท ก็ส่งท้ายปีแล้วอย่าลืมไปช็อปนะครับ โค้ดผมเนี่ยใช้ได้ถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 ด้วยกัน ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ